สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะสรุปผลการแข่งขันแบดมินตันสิงคโปร์โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รายการระดับ World Tour Super เจ็ดร้อยห้าสิบ ชิงเงินรางวัล หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามสิบสาม ล้านบาท รอบชิงชนะเลิศ เริ่มจากประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์ จับคู่กับเฟรม สุพิศราเพรียวสามพาน คู่มืออันดับที่ แปด ของโลก และมือวางอันดับที่ หก ของรายการ พบกับตังชุนมัน จับคู่กับเซี่ยหญิงสวด คู่มืออันดับที่ สาม ของโลก และเป็นมือวางอันดับ สาม ของรายการจากฮ่องกง ผลการแข่งขัน คู่ของไทยบาสเฟรมชนะ สองต่อศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า คว้าแชมป์ได้สำเร็จ ถือเป็นแชมป์ที่ สาม ของปีนี้ พร้อมเงินรางวัลประมาณ สองล้านสี่แสนบาท ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิพิทิตสาร มือวางอันดับ สอง ของโลก และเป็นมือวางอันดับที่ สอง ของรายการ พบกับลู่กวงซู มือวางอันดับ ห้า สิบห้า ของโลกจากจีน ผลการแข่งขันวิวชนะ สองต่อศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อหก ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ คว้าแชมป์พร้อมเงินรางวัลประมาณ สองล้านสามแสนบาท สำหรับคู่อื่น ในรอบชิงชนะเลิศ เพศหญิงเดี่ยว เฉินยูเฟย มือวางอันดับ ห้า ของโลก และมือวางอันดับที่ ห้า ของรายการ ชนะหวังซียี่ มืออันดับ สอง ของโลก และมือวางอันดับที่ สอง ของรายการ สองต่อศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ประเภทหญิงคู่ คิมเฮจอง จับคู่กับกองฮียอง คู่มืออันดับที่ แปด ของโลก และเป็นมือวางอันดับที่ เจ็ด ของรายการ ชนะ ลิน อิวานากะ จับคู่กับคี นากาฮาชิ คู่มืออันดับที่ หก ของโลก และเป็นมือวางอันดับที่ ห้า ของรายการจากญี่ปุ่น สองต่อศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ประเภทชายคู่ อารอนแชร์ จับคู่กับโชวียิก คู่มืออันดับที่ สาม ของโลก และเป็นมือวางอันดับที่ สาม ของรายการจากมาเลเซีย ชนะ คิมวอนโฮ จับคู่กับโซซุงแก คู่มืออันดับที่ สิบ ของโลก และเป็นมือวางอันดับที่ ห้า ของรายการจากเกาหลีใต้ สองต่อหนึ่ง เกม ด้วยสกอร์ สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ